ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล สีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล สำเร็จได้คลายทุกปัญหา พระพุทธองค์เป็นที่พึ่งได้ทุกเวลา ทุกกายทุกใจใครมา ขอพรได้ดังใจต้องการ ชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่น พระเกจิดังโบสถ์วัดวิหาร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงามอลังการ ตั้งอยู่ที่ตำบลด่านวัดศรีสมบูรณ์แสงทองล้ำค่า มหามงคลพระพุทธมหามงคล สีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล บันดาล มหามงคลพระพุทธมหามงคล สีสมบูรณ์แสงทองงามล้น หากใครได้มาบูชา เหมือนได้ร่วมบุญทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยวัดได้พัฒนาให้ศาสนาเจริญมั่นคง ขอบารมีหลวงพ่อพุทธมหามงคล ขอพรหลวงพ่อช่วยดล ให้ทุกคนสมใจประสงค์ กิจการงานใด น้อยใหญ่ให้สำเร็จลง ด้วยพรพระพุทธมหามงคลศรีสมบูรณ์แสงทองช่วยดล บันดาล แสนดีใจปลื้มใจ นะพี่น้องวัดศรีสมบูรณ์แสงทองณวันนี้ค่อนชีวิตเกิดมา เพิ่งจะมีด้วยบารมีหลวงพ่อ ของวัดเรา จัดงานใหญ่บุญใหญ่ ในวันนี้ ด้วยประสงค์น้องพี่อยากบอกเล่า เพื่อสมทบทุนสร้าง โบสถ์วัดเรา ช่วยพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านพัฒนาขอขอบคุณ ประธานทุกท่านที่ ขอขอบคุณ ประธานทุกท่านที่ทั้งเก่าใหม่มากมี หลากหลายหน้า อยู่ใกล้ไกลทุกคนดันดนมา ขอวันทากราบไหว้กลางใจคุณ เชิญน้องพี่พี่น้องต้องหมู่บ้านมารวมด้วยช่วยกัน สนับสนุน มาเป็นเสาหลักคอยค้ำจุน คอยเกื้อหนุนวัดเรา ให้ก้าวไกล การสร้างโบสถ์ประโยชน์มากมายแท้ ได้แน่แน่บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ ได้โบสถ์งามตามที่ เราตั้งใจ ได้โบสถ์ใหม่ไว้บวชลูกหลานเรา มากันเถิดเชิญมาพี่น้องเอ๋ย มากันเถิดเชิญมา พี่น้องเอ๋ยรีบมาเลยแม่พ่อ น้อหนุ่มสาวบุญใครทำกรรมดีชั่วติดตัวเรา ไปตัวเปล่าเหมือนกัน นั้นทุกคน ได้แต่บาปกับบุญที่คุณสร้างมีทุกอย่างชาตินี้คือเหตุผล เกิดมารวยสวยหล่อ แต่ละคน ช่วยบุญกุศลนำมา ถ้าเป็นไป ธรรมชาติสัตว์โลกทุกชีวิต มีเข้มคิดบาปบุญหนุนนำให้ คิดดีชั่วบางครั้ง ไม่ตั้งใจ สร้างสิ่งใด เอาไว้ ผลตอบแทนมีเวลาเท่ากัน จงอย่าพลัด มาเข้าวัดไม่ต้องรอมีเงินแสนมาร่วมกันสร้างโบสถ์ วัดขาดแคลนอยู่ต่างแดนไกลไกลกราบเรียน เชิญ
ปิดไฟนี้ให้ด้วย
จะขอหยิบยกเรื่องโบสถ์มาเล่าต่อกราบเรียนแม่พ่อพี่น้องทั้งหลายจากเหนืออีสานมากันมากมายภาคกลางภาคใต้ต่างชาติก็มา สร้างโบสถ์หลังนี้ที่สำเร็จมาได้ บุญนั้นยิ่งใหญ่ ของทุกคน ด้วยบารมีพระมหามงคล ลูกศิษย์มากล้นร่วมสมทบ ทุน โบสถ์วัดงามได้ก็ต้องอาศัยน้องพี่ชุมชนสามัคคีชาวบ้านเกื้อหนุนคนละ100 200ท่านมาทำบุญขอบคุณทุกคนที่มีจิต ศรัทธา ขอบคุณประธานที่ท่านริเริ่มมีใจส่งเสริมพระศาสนาอุทิศแรงกายถวายพระศาสดาเชิญผู้คนมาร่วมสร้างโบสถ์วิหาร
นิมนต์มารับต้นผ้าป่าซึ่งจะนำไป ทอดถวายที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นการ ไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็ดีที่ได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์นี้หากท่านใดที่จะร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศล หากได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์นี้ก็เจริญพร มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันได้
พระมหามงคลขันติธโรอยู่ที่กทม นวัดมหันวรวิหารมีโรงทานแบ่งปันบวช
ขอโอกาส ท่านอาจารย์พระมหามงคลขันติธโร ประธานคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมคำจุนโลก วัดมหันนภารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร วันนี้ มีโอกาสดีที่ คณะศรัทธา ผู้มั่งคั่งในพระพุทธศาสนา คุณวิชัยรอดเปียพร้อมครอบครัว ตลอดถึงกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ได้ ดำรงมั่นในพระศาสนา ตั้งกองการบุญการกุศล ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการสร้างปฐมอุโบสถมหาอุด ของวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยดำริท่านอาจารย์พระมหามงคล ได้ร่วมใจพร้อมใจกับคณะศรัทธาทุกภาคส่วน เพื่อถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ในการสร้างอุโบสถนั้นถือว่าเป็นอุโบสถหลังแรกของวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง และเป็นอุโบสถที่สร้างพูดได้ว่าเร็วที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ท่านอาจารย์ตั้งปณิธานไว้2 ปีให้แล้วเสร็จ ตอนนี้ได้ปีนิดๆ ความคืบหน้า 80% แล้ว ถ้าโยมมีโอกาสได้เห็นภาพบรรยากาศ ปีที่แล้วไปทอดกฐิน ยังเป็นพื้นดินอยู่ เป็นโครง วันนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านอาจารย์ไปปฏิบัติศาสนกิจในภาคอีสาน แวะไปดูงาน ตอนนี้ขึ้นทุกอย่าง พร้อมทุกอย่าง อีกไม่กี่วันข้างหน้า วันที่ 15 ก็จะทอดผ้าป่ามหากุศล อัญเชิญพระประธาน พระประธานเป็นพระประธานที่สวยมาก เพราะเป็นพระพุทธรูปจักรพรรดิ แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นจักรพรรดิ เป็นสัญลักษณ์ของมหาเศรษฐี เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญมั่งคั่ง และก็ร่ำรวย ท่านอาจารย์ได้ดำริสร้างเป็นพระประธานในอุโบสถมหาอุด วันนี้ขออนุโมทนากับคุณวิชัยรอดเปียพร้อมด้วยครอบครัว ได้มีกุศลศรัทธา ตั้งใจที่จะทอดผ้าป่าในการพระมหาปิยะ ท่านอาจารย์นันทวัฒน์และอาตมาภาพทั้ง 5 รูป ได้มาเป็นต้นศรัทธา เป็นเนื้อนาบุญ เพื่อในการสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ ดังที่ทุกท่านได้เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ เพราะอุโบสถหลังนี้ไม่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง แต่เราในฐานะพุทธบริษัท ฝากฝังไว้ในพระศาสนา ก็ขออนุโมทนาด้วย ญาติโยมที่ได้ยินเสียงนี้ ไม่ใช่งานวัดนะโยม แต่เป็นเสียงจากคณะเสบียงบุญแม่ตาธรรมคำจุดโลกญาติโยม30 กว่าท่าน ได้เดินทางมาร่วมด้วย30 กว่าท่านนี้ เป็นทุกอย่าง เป็นทั้งคนทำงาน เป็นทั้งคนออกเงิน เป็นทั้งคน ประสานบุญต่างๆจนอุโบสถหลังนี้ ใกล้แล้วเสร็จ ที่เห็นสวยๆทุกคนในโยม เป็นส่วน ถ้าโยมพร้อมบอกนะ พร้อมเนาะ ทำไมบอกอาตมาภาพพูดยาวนะโยมเจอใหม่ไม่ได้ ถ้าวางแล้วก็ไม่พูดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ใครยังไม่ได้ต่อยอดเนาะสามารถร่วมกัน อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะทอดผ้าป่าแล้ว อยากให้ทุกท่านเป็นผู้มีส่วนคนละเล็กคนละน้อยก็ถือว่าเราเป็นผู้มีส่วน อุโบสถหลังนี้โยมบางคนบางท่านอาจารย์ไปสร้างถึงสุรินทร์ อาจารย์ไม่ใช่คนสุรินทร์นะคนนครสวรรค์ แต่อาจารย์ดำริที่จะช่วยต่างจังหวัด2 ปีให้แล้วเสร็จ จะเสร็จไม่เสร็จก็อยู่ที่ทุกท่านได้ช่วยกันวันนี้เห็นต้นผ้าป่าแล้วน่าจะเสร็จโยม เห็นต้นผ้าป่าแล้วชื่นใจ ช่วงนี้ แถวนี้เรียกว่าฝนไม่ค่อยตกเพราะเขียวไม่ค่อยมีโยม <laughs> แดงม่วงเลยอนุโมทนานะอนุโมทนากับทุกท่านทุกคน พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ว่าพร้อมๆกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิขอเชิญทุกท่านอาราธนาศีลห้าดังๆพร้อมกัน
มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่ง ได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดี ผู้บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหาร ผลงานท่านมีมากมาย จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ท่านมีแต่ให้
เว
ยิ่งใหญ่สถิตในใจ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เรา สร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
สุ
พระท่าน
ราเม
ไม่มอง
รยะมัชฌปมาทัฏฐานา
ว่าเป็นบ้านเขาวัดเรา
เวระมณีสิกขา
ทุ่มเท แรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ
2 ปีเสร็จทันใจเรา
ตัสมาสีลังวิโส
ด้วยแรงแห่งความศรัทธา
ทะเย
มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโร พระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชูเทิดทูนพระคุณบูชา
อิมานิ
ภูมิใจ หนักหนา
บังสกุลจีวรานิ
เกิดมาชาติหนึ่งชาตินี
สัปริวารานิ แด่พระภิกษุสงฆ์
้
ขอพระภิกษุสงฆ์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ลำดับต่อไปพระสงฆ์ จะได้ เมตตาพิจารณาผ้าบังสกุลขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น
มหามงคล พระท่านมหามงคล ขันติธโร พระหนุ่มนักพัฒนา จะขอเชิดชู เทิดทูนพระคุณบูชา ภูมิใจหนักหนา เกิดมาชาติหนึ่งชาตินี้ ภูมิใจหนักหนา เกิดมาคู่บารมี
สาธุ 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 อนุโมทามิ